กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมนะครับผมคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางมอบี้ AIF นะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทาง เมามัว FF นะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางมอบี้ AIF ลงเล่นในลีกไปแล้ว 14 นัดมีชนะที่ 8 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 4 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 25 ประตูและเสียไปที่ 17 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 26 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านเมามัว FF นะครับผมลงเล่นไปแล้ว 14 นัดเท่ากัน มีชนะอยู่ที่ 11 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่39 ประตูและเสียไปที่ 10 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 35 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับผมส่วนทางด้านผลงานที่เฮดที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางผลงาน ค่อนข้างที่จะออกไปที่กลางๆซะมากกว่านะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเมาบี้ค่อนข้างที่จะดีกว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า 5 นัดหลังสุดนี้ทางทีมเยือนอย่าง เมาโม FF นี้สามารถเก็บชนะไปได้แค่ 1 นัดจาก 5 นัดหลังสุดเท่านั้นนะครับผม ส่วนมากผลงานช่วงหลังนี้จะออกไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันบ้างนะผมผลงานส่วนตัวตอนนี้ ทางเจ้าบ้านอย่างมอบี้ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม10 นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับผมผลงานก็ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะผมทำยอดออกมาได้ค่อนข้างดีเลย10 นัดนี้มีเสียยอดไปแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับผมผลงาน over under ของทาง มอบี้ก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะผม10 นัดหลังสุดตอนนี้มี under อยู่แค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนกันต่อนะผมผลงานของทีมเยือนอย่างมอโม FF ตอนนี้ ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมตอนนี้เก็บ10 นัดนี้เก็บชนะมาได้ที่ 6 นัดเสมอ 3 และหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผม ผลงานด้านการเก็บชนะถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะตอนนี้ทาง เมามัวตอนนี้นี้ พวกเขาไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง 8 นัดติดต่อกันนะครับเพราะ 8 นัดหลังสุดตอนนี้นี่ มีแย่ที่สุดก็คือเสมอไปแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับผมนอกจากนั้นก็สามารถเก็บชนะไปได้ถึง 6 นัดเลยนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางมามูกับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม 10 นัดหลังสุดตอนนี้นี่พวกเขาสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับ ผลงาน over under ก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะผม10 นัดหลังสุดนี้มี under อยู่แค่ 2 นัดนะครับ ผลงานของทั้ง2ทีมแล้วพอมาดูแล้วผลงานค่อนข้างที่จะออกไปโอเวอร์ค่อนข้างเยอะทั้ง2ทีมเลยนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาโตให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างมอโม FF นะครับผมต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับผม สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วผลงานของทางทีมเยือน อย่างมอโมนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ดีไม่สุดนะครับเพราะว่าทำยอดออกมาได้ค่อนข้างแย่ สำหรับผลงาน Head to Head ที่ผ่านมาก็จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างมอบี้มากกว่านะผมที่ทำผลงานออกไปได้ดีกว่าสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่ง มองไปที่ทางมอบี้มากกว่านะครับก็ให้ไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างมอบี้ AIF นะครับผมได้เลนราคาที่มอบี้โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกสำหรับคู่ที่2ของวันนี้ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทาง UTA อารัตนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางลาบิดบูคาเรสต์นะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 5:15 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายในลีกกันต่อนะครับตอนนี้ทางอารัตนะครับลงเล่น ในลีกไปแล้ว30นัดนะครับผมมีชนะอยู่ที่10นัดเสมอ10และแพ้ไปที่10นัด ผลิตสกอร์ไปได้ที่36ประตูและเสียไปที่43ประตูตอนนี้มีทั้งหมด40แต้ม อยู่อันดับที่8ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างราบิดบูคาเรสต์นะครับผมลงเล่นไปแล้ว30นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่15นัดเสมอ10และแพ้ไปที่5นัดนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่55ประตูและเสียไปที่32ประตูตอนนี้มีทั้งหมด55แต้มอยู่อันดับที่2ของลีกนะครับผม ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี่ผลงานก็จะออกไปที่ทางทีมเยือนมากกว่านะครับผม10นัดหลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านอย่างอารัสนี้สามารถ เก็บชนะมาได้แค่1นัดเท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นที่เจอกันมา9นัดติดนี้ยังไม่สามารถเก็บชนะมาได้เลยหลังจากนั้น ผลงาน9นัดหลังสุดนี้จะออกไปที่ทางทีมเยือนอย่างลาบิดบูคาเรสต์มากกว่านะผมที่สามารถเก็บชนะไปได้ถึง5นัดและมีเสมอกันอยู่ที่4นัดนะครับผม ส่วนทางด้านการทำยอดก็ยังเป็นทีมเยือนอย่างลาบิดบูคาเรสต์เหมือนกันนะครับที่สามารถทำยอดออกไปได้สวยกว่า10นัดหลังสุดที่เจอกันมาทางอารัสนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่3นัดเท่านั้นจาก10นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอารัสกันต่อนะครับผม 10 นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับผลงานก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ระดับกลางๆนะครับผม ด้านการทำยอดก็ 10 นัดก็สามารถทำยอดออกมาได้อยู่ที่ 6 นัดนะครับส่วนทางผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Over ซะส่วนใหญ่นะผม 5 นัดหลังสุดตอนนี้ มี Under อยู่แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนกันต่อนะครับทางราบิดบูคาเรสต์ 10 นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ 5 นัดนะครับเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 4 นัด ผลงานก็ถือว่าอยู่แบบไม่ค่อยห่างกันเยอะนะผมผลงานทีมเยือนก็ไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น แต่ว่าก็ช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างที่จะสวยขึ้นนะผมเพราะว่า เราดูกันที่ 7 นัดหลังสุดนี้ทางทีมเยือนอย่างราบิดบูคาเรสต์นี้พวกเขาแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะผม 7 นัดหลังสุดนี้สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 5 นัดเสมอ 1 ด้านการทำยอดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ 10 นัดนี้พวกเขาสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 5 นัดนะครับผมและ 5 นัดหลังสุดนี้ก็มีทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Under ส่วนใหญ่นะผมช่วงหลังๆ 5 นัดหลังสุดนี้มี Over อยู่แค่ 1 นัด Under ไปถึง 4 นัดเลย เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาโตให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างราบิดบูคาเรสต์ต่อให้อยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้าง มองไปที่ทางทีมเยือนอย่างราบิดบูคาเรสต์มากกว่านะครับผม สำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางทีมเยือนมากกว่านะครับให้ไปที่ทางราบิดบูคาเรสต์ในเรทราคาที่ราบิดบูคาเรสต์ต่อให้อยู่ที่ ควบลูกสำหรับคู่ที่ 3 ของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทาง SK บลานนะครับ เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเฮาเกซุนนะครับผมทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายใน ลีกกันต่อนะผมตอนนี้ทาง SK บลานลงเล่นในลีกไปแล้ว 15 นัดมีชนะอยู่ที่ 8 นัดเสมอ 4 และแพ้ที่ 3 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 23 ประตูและเสียไปที่ 18 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 28 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเฮาเกซุนนะผมลงเล่นไปแล้ว 12 นัดนะครับผมน้อยกว่าถึง 3 นัดเลย เก็บชนะมาได้ที่ 4 นัดนะครับผมเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 7 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 11 ประตูและเสียไปที่ 17 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 13 แต้มอยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับ ส่วนทางผลงาน head to head ที่เจอกันมาผลงานก็จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่าง SK Brann มากกว่านะผม4นัดหลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านสามารถเก็บชนะไปถึง 4 นัดติดแล้วนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Over ซะส่วนใหญ่นะผม10นัดหลังสุดนี้มีออกไปที่ Over ถึง 5 นัดนะครับเราไปดูกันที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทาง SK Brann กันต่อนะผม10 นัดหลังสุดตอนนี้ มีชนะอยู่ที่ 6 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับ ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างดีนะผมสำหรับทางเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดตอนนี้แพ้ไปแค่ 2 นัดก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าด้านการทำยอดของทาง SK Brann ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ10 นัดหลังสุดตอนนี้ สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Over Under 10 นัดหลังสุดก็ออกไปที่ Over ซะส่วนใหญ่นะผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางทีมเยือนกันต่อนะผลงานของทางเฮาเกซูนตอนนี้ 10 นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 5 นัดนะครับ ด้านการเก็บชนะของทางทีมเยือนนี่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับผม 10 นัดสามารถเก็บชนะมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าด้านการทำยอดของทางเฮาเกซุนถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผม 10 นัดนี้มีเสียยอดไปแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับ 5 นัดหลังสุดนี้เสียยอดไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ส่วนหน้าผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับเรทราคาโตให้ไปที่ทาง SK Brann ต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 เลยนะครับ ส่วน Over Under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกควบนะผมสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้ว ทาง SK Brann ต่อให้ถึง 1 ลูกครึ่งควบ 2 นี้ทางบอลยืน1มองว่าค่อนข้างที่จะเยอะไปนะผมสำหรับนัดนี้ ทางบอลยืน1มองไปที่ทางทีมรองอย่าง เฮาเกซูนมากกว่านะครับสำหรับนัดนี้ทางบอลยืน1ก็ให้ไปที่ทางทีมรองนะผม ในเรทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 นะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ